สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบน่ารักน่ารักกันนะคะ แบบนี้เลย เป็นลายที่ทำง่ายนะคะ ประหยัดริบบิ้นนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังเราก็จะทำไว้ลักษณะนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ แล้วก็มีแหนบ มีเหรียญค่ะ ส่วนริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์สอง เป็นริบบิ้นตาลูกโป่งนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสองสีแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะตัดมาสี่เส้นนะคะ ตัดความยาวนะคะ อยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะตัดปลายแหลมทั้งสองด้านนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นลงมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สิบเซนติเมตรนะคะ พับลงมาสิบเซนติเมตรค่ะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย รีดตรงนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาขึ้นฐานกันเลยนะคะ โดยเราจะเอาริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ เอาริบบิ้นด้านยาวไว้ด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้นะคะ แล้วดึงออกมาแบบนี้ แล้วล้วงเอาริบบิ้น เส้นที่สามนะคะ เข้ามาในห่วงแบบนี้ ให้เพื่อนๆดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญเลยก็นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆพับริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ด้านล่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นสั้นด้านซ้ายมือพับลงมาค่ะ เส้นสั้นด้านบนพับลงมานะคะ เส้นสั้นด้านขวามือนำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ การริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ เราก็จะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราจะเก็บริบบิ้นนะคะ สอดริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ สอดทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปในช่องตรงนี้ ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็สอดค่ะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ เส้นด้านบนก็สอดลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ ด้านขวามือ สอดนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะมาทำมุมนะคะ ทำมุมด้านข้างตรงนี้นะคะ ทั้งสี่มุมค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มทำเส้นตรงนี้นะคะ เส้นด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ เราก็จะโค้งริบบิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆโค้งริบบิ้นแบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดตรง ฐานของตัวเขาเองค่ะ ตรงนี้เลยด้านหน้าตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ ดึงค่ะ ให้เพื่อนๆดึงรวมไว้ก่อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ เส้นนี้เส้นสีขาวนะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดตรงฐานของตัวเขาเองค่ะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ รวมไว้นะคะ แบบนี้ ดึงรวมไว้แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ โค้งริบบิ้นมาแบบนี้นะคะ นำปลายริบบิ้นสอดตรงฐานของตัวเขาเองค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้ แล้วก็โค้งเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ แบบนี้ เราจะดึงให้ได้แบบนี้ค่ะ ดึงทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ได้มุมแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำเกสรนะคะ ทำเกสรด้านในตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมาซ้อนทับกันนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ ทับเส้นที่ สามนะคะ แบบนี้ เราจะได้ริบบิ้นทับกันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ด้านขวามือ พับริบบิ้นลงมาค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องหมุนนะคะ พับลงมา แค่ชนรอบนะคะ แบบนี้ แบบนี้เลย เราจะทำเส้นด้านบนนะคะ เส้นสีชมพูตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้นะคะ แบบนี้เราจะจับลักษณะนี้ใช้นิ้วโป้งเรากดตรงนี้เบาๆนะคะ เราจะปล่อยเส้นด้านบนออกมานะคะ จากนั้นนะคะเราจะให้เราจะมาสอดตรงนี้ค่ะ ตรงเส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะใต้เส้นสีชมพูตรงมุมสีขาวนะคะ ตรงนี้ เราก็จะม้วนริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย ม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นำปลายริบบิ้นนะคะตรงมุมสีขาวนะคะ
สอดตรงนี้
ตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันช่วยนะคะ แล้วก็ ค่อยๆดึงค่ะ ดึงกลีบนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเรามาจัดกลีบทีหลังนะคะ ส่วนเส้นที่สองเส้นสีขาวเราก็ปล่อยออกมา ตรงนี้เราก็ใช้นิ้วก้อยเราเกี่ยวไว้นะคะ เส้นสีขาวตรงนี้ เราก็ม้วนริบบิ้นนะคะ ไปด้านหลังนะคะ แบบนี้ ให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ สอดตรง เส้นนี้เลย หน้าเส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้ ถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็สอดนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆดึงค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดกันทีหลังนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สามนะคะ เส้นสีชมพูเราก็ปล่อยออกมานะคะ ตรงนี้ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวไว้นะคะ แล้วก็ ม้วนริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ ให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็มาสอดตรง เส้นสีขาวนะคะ หน้า มุมสีขาวนะคะ มุมสามเหลี่ยมตรงนี้ ตรงช่องนี้นะคะ ช่องสีขาวตรงนี้ สอดไปตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เพื่อนๆคนไหนฝึกทำใหม่ก็แนะนำให้ใช้ริบบิ้นเนื้อแข็งนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ ตรงนี้เราไม่กดแรงนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะยับนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่นะคะ แล้วก็ ม้วนริบบิ้นนะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย ตรงมุมนี้นะคะ ตรงช่องสีขาวตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้เลย ริบบิ้นก็สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่ตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึง ใช้นิ้วชี้เราช่วยดันนะคะ ดันตรงนี้ แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ดึงกลีบให้เท่าๆกันค่ะ นิ้วชี้ดันตรงนี้ นิ้วโป้งเรากดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้ค่ะ ดึงนะคะ จัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะมาทำกลีบนะคะ ด้านข้างกันนะคะ กลีบด้านนอกนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย แล้วก็จะสอดริบบิ้นนะคะ ตรงนี้ค่ะ เริ่มสอดด้านล่างนะคะ เส้นสีขาวนะคะ เราจะสอดริบบิ้นเส้นสีขาวด้านล่างนะคะ สอดเข้าไปใต้ มุมตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้สอดไปตรงๆนะคะ ตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ใต้กลีบตรงนี้ค่ะ เราจะใช้แหนบนะคะ ช่วยดึงออกมานะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ค่ะ เขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เดี๋ยวกลีบตรงนี้เขาจะเด้งขึ้นนะคะ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ไว้นะคะ ดันมุมนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะให้ริบบิ้นเราอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ระหว่างตรงนี้ค่ะ เราจะไม่ดึงแรงมากนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีชมพู แล้วก็สอดเหมือนเดิมนะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงนี้ แบบนี้ค่ะ สอดเข้าไปเลย สอดไปตรงๆตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเขาจะโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ใช้แหนบนะคะ เขาดึงยากแล้วก็ใช้แหนบช่วยดึงออกมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ใช้นิ้วชี้เราดันตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ ริบบิ้นเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆดันริบบิ้นออกมานะคะ ริบบิ้นเขาโผล่ตรงนี้แล้วก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่แล้วก็สอดเข้าไปเหมือนเดิม แบบนี้เลย สอดเข้าไปนะคะ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลย เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ ระหว่างกลีบนะคะ จากนั้นเราจะมาทำกลีบด้านนอกกันเลยค่ะ เราจะเริ่มทำเส้นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะจับแบบนี้ พับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วสอดใต้กลีบสีขาวนะคะ ตรงนี้เลย สอดเข้าไปใต้กลีบสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นเขาก็จะมาโผล่ตรงนี้เลย สอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ดึงจัดกลีบนะคะ แบบนี้ ยังไม่ต้องดึงแน่นมากค่ะ เส้นที่สองนะคะ เส้นสีขาวนะคะ ถัดจากเส้นที่หนึ่งเลยนะคะ ถัดจากเส้นนี้ พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดใต้กลีบเส้นสีชมพูนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปใต้กลีบนี้เลย ถ้าสอดยากนะคะ เพื่อนๆก็ใช้แหนบนะคะ ช่วยดันนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงกลีบนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปเส้นที่สามนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดใต้กลีบเส้นสีขาวนะคะ สอดเข้าไปเลยนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ พับริบบิ้นมาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมา สอดใต้ กลีบสีชมพูนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นโผล่ด้านล่างแล้วก็ ดึงนะคะ ค่อยๆดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย จากนั้นนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการที่จะใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็สานลายขัดธรรมดาเลยค่ะ เส้นยาวนะคะ พับลงมา ด้านบนก็พับลงมาค่ะ เส้นด้านขวามือก็พับนะคะ เส้นด้านล่างแล้วก็สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับ แบบนี้ แล้วก็ใช้ เทปใสนะคะ ติดนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เหรียญเราก็จะไม่หลุดด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะใส่เหรียญที่หลังนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกให้หมดเลยนะคะ ดอกไม้แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ